กลายเป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะสำหรับการออกมาประกาศสึกของพศไพวัลย์ค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็โพสต์ดูมีนัยยะว่าท่านน่าจะสึกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยท่านมีการโพสต์ภาพค่ะคู่กับพระมหาสมปองนะคะ และมีการติดแฮชแท็กงานสุดท้ายในผ้าเหลืองค่ะ ซึ่งด้านของพระมหาสมปองนะคะ เมื่อวานนี้สื่อไปกันเยอะมากค่ะ แต่ว่าพระมหาไพวัลย์ท่านไม่อยู่ที่วัดนะคะ ก็กลายเป็นพระมหาสมปองที่ท่านอยู่แทน แล้วก็นักข่าวไปรุมถามกันถึงประเด็นนี้กันอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งท่านเนี่ยให้ความชัดเจนในเรื่องนี้เอาไว้แล้วค่ะว่าสึกแน่ๆ แล้วงานสุดท้ายที่จะออกคู่กันเนี่ยก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้นคาดว่าวันที่ สี่ถึงห้า ธันวาคมนี้พระมหาไพวัลย์ก็จะสึกค่ะพอพูดถึงเรื่องการสึกของพระมหาไพวัลย์นะคะ ทางฝั่งของพระมหาสมปอง ก่อนหน้านี้ท่านก็เคยพูดหลายครั้งแล้วเนาะว่าท่านเองก็มีกำหนดสึกเหมือนกัน ก็จะไม่ใช่เป็นการสึกเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นการสึกอีก สอง ปีข้างหน้าค่ะ เพราะว่าตอนนี้ต้องเลื่อนไปเนื่องจากว่าต้องทำงาน แล้วก็ญาติโยมยังมีการนิมนต์เข้ามา ส่วนที่อาตมาต้องสึกก็เพราะว่าต้องดูแลโยมแม่ และส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องท่านเจ้าคุณด้วย แต่ว่าไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเรื่องของพระมหาไพวัลย์นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยอาตมาเคยกำหนดเอาไว้แล้วว่าจะสึกในช่วงของวันที่ สาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สอง ปีหลังจากนี้ค่ะ เนื่องจากว่าเป็นวันเกิดของอาตมาอายุครบ สี่สิบห้า ปี ชีวิตก็พลิกมาเยอะนะคะ ตอนเรียนจบใหม่ เพื่อนก็ช่วยลาสึกมาแล้วเพื่อไปเป็นอาจารย์ แต่ว่าก็ยังไม่สึกอาตมาจะสึกก็เป็นเพราะว่าตัวของอาตมาเอง ไม่ได้เป็นเพราะใครและไม่ได้เกี่ยวกับใคร ไม่ได้เป็นผลที่มาจากงานใคร ไม่ต้องไปรับเงิน เพราะคนตัดสินคนสุดท้ายก็คือตัวอาตมา การลาสึกเป็นเรื่องธรรมดานะคะ สำหรับท่าน ท่านบอกว่าพระที่เรียนมาด้วยกันเนี่ยก็ส่วนใหญ่สึกออกไปแล้วถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสถานภาพบนโลกอื่นๆที่เราอยากเป็นอีกเยอะ เช่นท่านบอกว่าท่านอยากเป็นนักข่าว อยากเป็นพิธีกรมีคนบอกว่าสึกแล้วมาเล่นตลกดีไหมนะคะ มีคนไปถามท่านเนาะ ท่านก็บอกว่าส่วนตัวก็น่าคิดเหมือนกัน น่าลอง หรือจะมาเป็นผู้ประกาศข่าว หรือจะไปเป็นนักพากย์บอลก็ได้ทั้งนั้นนะคะ
มันมันมันมีสถานภาพในโลกใบนี้เยอะที่เราอยากเป็นอยากเป็นนักข่าว อยากเป็นพิธีกร มีคนบอกสึกมาเล่นตลกไหมก็น่าลองนะทำไมชอบ
แสดงอาจารย์
สึกมาเป็นผู้ประกาศข่าวไหมสึกมาเป็นนักพากย์บอลไหมซึ่งก็ชอบ
เมื่อมีข่าวของทั้งสองพศหลุดออกไปนะคะ วันนี้คนที่ออกมาให้ข่าวค่ะ ก็คือพระพยอมกัลยาโณนะคะ เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วค่ะ ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ผ่านทางรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะคะ บอกว่า การที่พระมหาสมปองกำหนดวันลาสิกขาล่วงหน้าถึง สอง ปีเนี่ยจะทำให้คนเสื่อมศรัทธาได้และไม่เชื่อมั่น เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาเข้าหูแล้วว่าประกาศล่วงหน้าแบบนี้ตั้ง สอง ปีเป็นเพราะว่ายังไม่เต็มย่ามหรือเปล่า เพราะส่วนตัวแล้วถ้าหากพระมหาสมปองจะสึกก็สึกไปเลย ไม่ต้องมาประกาศล่วงหน้า และยังกำหนดห่างออกไปถึงตั้ง สอง ปีด้วย มันถือว่านานเกินไปนะคะ พระพยอมท่านยังเปิดเผยต่อค่ะว่าส่วนตัวเคยเจอปัญหานี้มาแล้ว พอได้ยินมันเจ็บปวดแทน ส่วนกรณีของพระมหาไพรวัลย์ท่านก็แสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บอกว่าครั้งแรกเนี่ยยอมรับว่างงเหมือนกัน เพราะไม่คิดว่าพระมหาไพรวัลย์จะประกาศสึกเร็วขนาดนี้ เพราะว่ามีความสุขุมหนักแน่นมากกว่าพระมหาสมปองแต่เชื่อว่าการสึกครั้งนี้เป็นการประชดการปกครองของคณะสงฆ์ แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงปัญหาที่เกิดขึ้นในโครงสร้างการบริหารงานของเถรสมาคมได้ แต่กลับเสียพระดีๆไปถึงสองรูป ซึ่งในอดีตก็เคยมีแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เหมือนกับการยืนดูภูเขาไม่สะเทือน และอาจเข้าข่ายหวานคอแร้งด้วยนะคะในส่วนของพระพยอมนะคะ ท่านก็ประกาศเลยว่าถ้าเป็นตัวท่านเองเนี่ยประกาศไม่มีวันสึกอย่างแน่นอนค่ะ และเรื่องลาสิกขาของสองพศเนี่ยตอนนี้ก็ดูเหมือนกับว่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ มีกำหนดเวลาการสึกออกมาเป็นที่ชัดเจนแล้ว แต่ว่าในแวดวงของผ้าเหลืองค่ะ ก็ยังคงมีดราม่ากันต่อโดยครั้งนี้ไม่ได้เป็นแวดวงพระอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ายังโยงมาถึงแวดวงสื่อมวลชนกับพระค่ะ อย่างพระมหาไพรวัลย์นะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยท่านโพสต์ข่าวจากสื่อหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการระบุค่อนข้างแรงทีเดียวค่ะ บอกว่าหลังอาตมาสึกทนายท่านไหนอยากได้เงินเอาไว้เลี้ยงชีพ อาตมาจะมอบอำนาจให้ อาตมาจะฟ้องเงินที่ได้จากการฟ้องจากสื่อขยะอาตมาจะไม่เอาสักบาท อาตมาจะมอบให้ทนายท่านนั้นนะคะ พร้อมกับระบุใต้โพสต์นั้นค่ะ บอกว่าท่านใดที่เจอคอมเมนต์ที่เข้าข่ายหมิ่นประมาท รบกวนแจ้งทาง inbox มาได้เลยนะ ตอนนี้อาตมามีทนายอาสาดำเนินคดีให้แล้ว รวมถึงมีการทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าไม่ชอบไม่ว่า แต่ทำไมไม่ชอบต้องมาพร้อมกับความโง่ด้วยทุกครั้งไป ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ ก็ปรากฏว่านักข่าวของสื่อดังกล่าวค่ะ ทักไปขอโทษทางพระมหาไพรวัลย์ แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะลบข่าวให้ ส่วนข่าวเนี่ยก็มาจากข้อมูลอื่นที่มีคนเขียน มีคนโพสต์เอาไว้บนโซเชียล ขอโทษที่ไม่ได้มีการตรวจสอบให้ดีก่อนค่ะ โดยทางพระมหาไพรวัลย์เนี่ยก็ระบุนะคะ บอกว่าให้ลงข่าวแก้ให้แล้วจะยกโทษให้ พร้อมกับกล่าวด้วยบอกว่าจะชอบจะชังอาตมาไม่ว่า แต่อย่าทำร้ายกันด้วยความเท็จที่ไม่จริงเลย อย่าเป็นเหยื่อของความเกลียดชัง อย่าเป็นเหยื่อของความอคติ อย่าทำร้ายใครเพียงเพราะเขาเห็นตรงข้ามกับเรา อาตมารอการขอโทษอย่างเป็นทางการนะ แล้วจะยุติการดำเนินคดี ซึ่งไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของพระมหาไพรวัลย์ก็มีการโพสต์ภาพจดหมายขอโทษจากสื่อดังกล่าวค่ะ ข่าวที่ลงแก้เอาไว้นะคะ แล้วก็มีการโพสต์ระบุว่า ถ้าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไปช่วยเกลียดอาตมาให้น้อยลงกว่านี้อีกนิดนึงเถอะนะ นี่คือสิ่งเดียวที่อาตมาอยากได้พร้อมๆกับคำขออภัยในครั้งนี้ อาจารย์พยอมเคยกล่าวว่าอย่าเกลียดกันเต็มที่ เอาไว้ดีกันวันหน้าบ้าง ธรรมชาติของความหลากหลายย่อมทำให้เราคิดต่าง แต่ความเห็นต่างไม่เท่ากับความเป็นศัตรูตอนนี้นะคะ ลูกเพจหลายคนค่ะ ก็เข้าไปถวายกำลังใจให้พระมหาไพรวัลย์กันอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็หลายท่านแสดงความคิดเห็นว่านี่คงจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่แวดวงผ้าเหลือง แวดวงสงฆ์ของไทยนะคะ ได้สูญเสียบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถไปถึงสองท่านด้วยกัน หลังจากนี้จะมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกไหมในวงการผ้าเหลืองไทยก็คงจะต้องติดตามนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยย่อมนำมาสู่การตั้งคำถามของแวดวงของพระสงฆ์ในบ้านเรานะคะ ประเด็นเหล่านี้เนี่ยก็คงจะไม่สร้างผลดีหรือว่าคงจะไม่สร้างข่าวที่ดีสักเท่าไหร่สำหรับแวดวงของคณะสงฆ์ไทยค่ะ